สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋าใครที่กำลังอยากได้นะคะ ตัวนี้เลยแม่บาล์มอโรมาเทอร่านะคะ บอกเลยหอมเย็นสดชื่นมากๆเลย แล้วตัวนี้เป็นสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ เยอะแยะมากมายเลยแม่ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะคะคลายความร้อนเนาะเวลาแบบไปเดินตลาดนัดอย่างเงี้ยแม่แล้วมันมีกลิ่นแบบว่าไม่พึงประสงค์หรือว่าอากาศมันร้อนๆแล้วคล้ายวิงเวียนจะเป็นลมนะคะ แนะนำหยิบเทอร่าพาเฟ่ตัวนี้มาใช้ได้เลยแม่ เป็นบาล์มอโรมานะคะ จะทำให้เราเนี่ยเริ่มแบบสดชื่นขึ้น เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นเปปเปอร์มินต์นะคะหญ้าหางม้าเนาะหรือว่าสารสกัดจาก วาซาบินะคะ ดอกคาโมไมล์สารสกัดจาก เยอะมากเลยแม่ ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อบาล์มสีเขียวซึมซาบง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะมาพร้อมกับกลิ่นหอมเย็นสบายสดชื่นมากๆเลย ขนาด 7 กรัม วันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ 69 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ ให้ความหอมเย็นสบายนะคะ สดชื่น สามารถทาขมับทาคอนะคะ ได้หมดเลยทาจมูกยังได้เลยแม่ เพราะว่าตัวนี้คือไม่แสบไม่ร้อนเลยจ้ะนะคะ น้องจ๋าใช้แล้วดีมาก ใครที่เป็นไมเกรนนะคะ หยิบตัวนี้มาใช้ทาได้เลย วันไหนปวดหัวปวดขมับนะคะ โอ้โห เจ้านายบ่นแม่ตัวนี้คือทาได้เลยจ้ะ ราคาดีมาก 69 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลยนะ ตัวนี้กลิ่นหอมสดชื่น เย็นสบายนะคะ เป็นอโรมาบาล์มนะคะ เป็นเนื้อบาล์มเป็นแบบแท่งพกพาง่าย พกพาได้ทุกที่เลย ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยค่ะพี่ๆจ๋ารีบกดรีบเก็บไปได้เลยนะคะ อย่างที่บอกตัวนี้นะคะ 1 ชิ้นเนี่ยราคาดีมากๆเลยแม่ flash sale อยู่นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับสินค้านี้นะแม่นะตะกร้า flash sale น้องมีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะพี่ๆจ๋าได้ป้าย Top Choice ด้วยแปลว่าอะไรรีวิวจึงรีวิวปังไม่ไหวจ้ะพี่ๆเพราะฉะนั้นรีบกดรีบเก็บไปได้เลยนะคะสำหรับอโรมาบาล์มนะคะ ตัวนี้เนื้อเจลนะคะ ทาปุ๊บซึมปั๊บเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้า ทาขมับทาหัวทาคอทาจมูกทาตรงที่มันแบบให้มันมีความหอมมีความเย็นนะแม่เนาะเวลาเราเดินตลาดร้อนๆอย่างเงี้ยน้องจ๋าก็เอามาทาคอทาขมับได้เลย ก็คืออยู่ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นโดยไม่ปวดหัวไมเกรนเลยนะคะ ใครที่เป็นไมเกรนอยู่คุณพี่ใช้ตัวนี้ได้เลย ราคาแค่ 69 บาท มีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ตอนนี้แอดมินบอกว่าจะหมดแล้วนะ สินค้า flash sale ตะกร้า flash sale คุณพี่ไม่ทันไปกดราคาเต็มได้เลย ราคาเต็มเนี่ยเป็นร้อยนะคะ วันนี้น้องจ๋าเปิดให้หลักสิบเท่านั้นแม่ จะส่งฟรีค่ะ มีเก็บเงินปลายทาง พี่ๆสามารถสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ ตอนนี้แอดมินบอกว่าเตรียมปริ้นสินค้าแล้วค่ะ เตรียมปริ้นออเดอร์แพ็คออเดอร์แล้วนะ ใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะคะ ก่อนที่สินค้า flash sale จะหมดเนาะ ใครมีปัญหาปวดหัวไมเกรนนะคะ โดนแดดไม่ได้ โดนแดดแล้วจะเป็นลมนะคะ อ่อนปวกเปียกคุณพี่ใช้ตัวนี้เลยแม่นะคะ เหมือนฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลย ราคาเหลือแค่ 69 บาทเท่านั้น จะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยจ้า